สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จี้ก็แค่นะคะ พาทุกคนนะคะมาดูนะคะ สัตว์ร้านขายสัตว์ของญี่ปุ่นนะคะ นะคะทุกคนตอนนี้นะคะจี้ก็อยู่ที่ร้านขายสัตว์ในญี่ปุ่นนะคะ มีสัตว์แทบจะทุกชนิดนะคะ แปลกๆก็มีนะคะ ยกเว้นหมากับแมวที่นี่ไม่มีนะคะดีใจทุกคนเบิ่งนะคะ อันนี้เป็นเต่านะคะ ทุกคนนี่นะคะ เต่ามีหลากหลายชนิดแล้วก็แพงนะคะ ทุกคนแพงมากนะคะ ก็อย่างตัวนี้นะคะก็ 10,000 บาทนะคะทุกคน นี่นะคะอันนี้เป็นงูนะคะ เป็นตับแก่นะคะ กับแก่นะคะ ก็เป็นโซ่ของสัตว์ทะเลนะคะทุกคน เริ่มแล้วค่ะ บางครั้งนางก็นอนอยู่ใต้กล่องบ้างนะคะทุกคนเต่า แนววัดอุณหภูมินะคะ ก็อย่าตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังเขาจะมีกุ้งเป็นเพื่อน แล้วก็นางจะไม่กินเนื้อสัตว์ เพราะว่าทดลองให้แล้วนางไม่กิน Amazing มากค่ะทุกคนก็ยังบางชนิดนะคะ สัตว์ทะเลคันอยู่บ้านเฮาเนี่ยคันเฮาบ่ไปอควาเรียมบ่ไปแบบว่าหมองโชว์สัตว์ทะเลจังซี่เฮาก็จะบ่ได้เห็นนะคะ ธรรมชาติมากนะคะ ตรงนี้นะคะ ได้มาเดินเล่นนะคะ ข้างหลังจี้ก็เป็นร้านขายสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นบ้านของสไตล์ไทยสไตล์ญี่ปุ่นบ้านโบราณนะคะ ใสสะอาดมากค่ะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้จีด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดี